เห็นอะไรบนกระดาน
ระบบพิกัดฉากสามมิติค่ะ
ระบบพิกัดฉาก3มิตินะคะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะระบบพิกัดฉาก3มิตินะคะ ตัวนี้เอกสารครูได้ส่งให้พวกเราแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะมาเรียนเรื่องนี้กัน แล้วก็จะมีใบงานแล้วก็แบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไประบบพิกัดฉาก3มิติครูถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนรู้จักพิกัดฉาก2มิติไหม
X กับ Y หรือเปล่าคะ
ถูกต้องถูกต้อง เราเคยเรียนตั้งแต่ตอนไหน x กับ y เรียนตอนไหน
ม.4 ค่ะ
ม.ต้น ม.ต้นได้เรียนเรื่องคู่อันดับไหม
เรียนค่ะเรียนค่ะ
เรียนมานานจนจำไม่ได้แล้วค่ะครู
เรียนค่ะ
เรื่องนี้นะคะจะไม่ใช่คู่อันดับแต่มันจะมาเป็นคี่ซึ่งมี3อันแล้วเราจะเรียกมันว่า3สิ่งอันดับเดี๋ยวเราค่อยไปถึงเราพูดตรงนี้ก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่เราเรียน2มิติมันจะเป็นแกน x กับแกน y ใช่ไหมคะแต่ในรูปที่นักเรียนเห็นนักเรียนสังเกตเห็นแกนอะไรโผล่มาคะ
Z ค่ะ
เห็นแกนอะไรโผล่มาแกน z โผล่มาแกน z โผล่มาแบบนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ x x prime y y z เป็นเส้นตรงนะเป็นเส้นตรง3เส้นที่ตั้งฉากกันที่จุด
ศูนย์ศูนย์
00หรือเปล่าคะ
จุด O จุด O ค่ะจุด O ตั้งฉากกันที่จุด
นั่นแหละค่ะ
O จุด O จุดนี้เราเรียกว่าจุดอะไรเดาซิ
จุดกำเนิดค่ะ
จุดกำเนิดค่ะเก่งมากจุดกำเนิดภาษาอังกฤษคืออะไร จุด origin นั่นเองนะคะจุดกำเนิดก็คือจุด origin ทีนี้เส้นตรง x x prime ตัวนี้นะคะเส้นตรง x x prime ในแนวแกน x เนี่ยเราเรียกว่า แกน x เห็นไหมเส้นตรง y กับ y prime นี้เราเรียกว่าแกนอะไร แกน y แล้วก็เส้นตรงขีดแบบเนี้ย ตัวเนี้ยเราเรียกว่าแกน z เห็นไหมคะ ทีนี้เลื่อนลงมา OX ตัวนี้นะคะรังสี OX ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแกน x ทางบวก ดังนั้นให้เราเดาว่าสมมติว่าเป็น O ไปทาง x prime จะเป็นรังสีอะไร
ลบค่ะ
ลบ
ทางลบ
ค่ะ x ทางลบถูกต้อง OY ก็เป็นแกน y ทาง บวกใช่ไหมคะ ดังนั้น OY prime ก็เป็นแกน y ทาง ลบ ดังนั้น z ของเราก็เช่นกัน ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นบวก ลงมาข้างล่างก็จะเป็น ลบนั้นเขาจึงไม่นิยมเขียนทั้งสองฝั่ง ฝั่งที่เป็นลบ ฝั่งที่เป็นลบหายไปนะคะ ก็จะเขียนแค่นี้ ทีนี้เพื่อเป็นการที่พวกเราจะได้เห็นรูปสามมิติได้ชัดเจนนะคะ ครูก็สร้างบนโปรแกรม GeoGebra เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พวกเราดูนะ คะ เห็นหน้าจอไหม เห็น
เห็นค่ะเห็นค่ะ
เห็นอะไรบ้างคะ เห็นแกนสามมิติถูกต้องไหม ในที่นี้สีแดงของเราคือแกน
ใช่ค่ะ
x สีเขียวของเราคือแกน y แล้วก็สีน้ำเงินของเราคือแกน z เนี่ยค่ะ เป็นรูปสามมิติแบบนี้นะคะ อันนี้คือแกนสามมิติเนาะ แกนสามมิติ สามารถดูรอบทิศทางได้ถามใหม่ สีแดงคือแกนอะไรคะ สมมติว่า
แกน x ค่ะ
X ค่ะ
แกน x สีเขียวคือแกน y
แกน
Y ค่ะ
y ค่ะ
แล้วก็สีน้ำเงินก็คือแกน
Z ค่ะ
Z
ส่วนมากเขาจะวาดแบบนี้นะนักเรียนลักษณะคือแบบนี้y จะมาฝั่งขวาแบบนี้นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นบวก ฝั่งซ้ายจะเป็นค่าลบ แกน x ข้างหน้าแบบนี้จะเป็นค่าอะไรคะ
บวกค่ะ
น่าจะเป็นค่าบวกข้างหลังจะเป็นค่าลบ แกน z ก็เช่นกัน แกน z ข้างบนก็จะเป็นบวกข้างล่างก็จะเป็นลบนะคะ เรานิยมเขียนแบบนี้นะทีนี้ กลับมาที่เดิม
แล้วค่ะ
โอเค นอกจากนั้นนะคะ นอกจากแกนสามมิติมันจะมีคำว่าอะไรเพิ่มมาคะ มันจะมีคำว่าระนาบ ระนาบ ระนาบเกิดจากอะไร ระนาบคล้ายๆเป็นแผ่นบางๆแผ่นหนึ่งคล้ายๆกระดาษของเราค่ะ ไปแบ่งระหว่างแกน ไปแบ่งระหว่างแกนแกนนั้น ยกตัวอย่างเช่น ระนาบที่กำหนดด้วยแกน x และแกน y ระนาบที่กำหนดด้วยแกน x อันนี้คือแกน x เนาะ อันนี้คือแกน y ดังนั้นระนาบที่กำหนดด้วยแกน x แกน y คือคล้ายๆแผ่นกระดาษของเรามาแปะ บนจุดตัดของมันเห็นไหมคะ ก็จะเป็นระนาบ ตัวนี้ เราเรียกระนาบตรงนี้ว่าระนาบอะไรคะ x y เห็นไหมคะ ที่กำหนดด้วยแกน x และแกน y เราเรียกว่าระนาบ ระนาบ x y นะคะ ซึ่ง3ระนาบเนี้ยเราเรียกว่าระนาบอ้างอิงนะคะ ระนาบอ้างอิง อ่ะทีนี้ระนาบที่กำหนดด้วยแกน y แกน z มาดูสิ ระนาบที่กำหนดด้วยแกน y แกน z เห็นไหมคะแกน y กับแกน z ตัดกันยังไงแกน y แกน z ตัดกันนี้ดังนั้นก็จะมีแผ่นแผ่นหนึ่งเนี่ยที่เป็นระนาบ เป็นระนาบเป็นตัวมา แปะอยู่ตรงพิกัดที่ตัดกันเราเรียกระนาบนี้ว่าระนาบ y z นั่นเองเป็นระนาบ y z นะคะ ระนาบ y z ต่อมาเราเรียกระนาบที่กำหนดด้วยอะไรคะแกน x แล้วก็แกน z ตัวเนี้ยเราเรียกว่าระนาบอะไรคะ x z
X Z ค่ะ
ระนาบ x z นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าระนาบตัวเนี้ยเห็นระนาบไหมระนาบเป็นแผ่นบางๆกั้นกลางระหว่างเรา ระนาบตัวนี้เป็นตัวแบ่ง เขาบอกว่าแบ่งบริเวณพิกัดฉาก3มิติออกเป็นกี่บริเวณคะ
8ค่ะ
ให้ตอบหน่อย
แปดค่ะ
กี่บริเวณ 8บริเวณเขาหมายความว่า8บริเวณตรงไหนบ้างก็อยู่เหนือระนาบ
แปด ค่ะ
x y เนี่ยค่ะอยู่ข้างบนเนี่ย4ช่องเห็นไหมคะห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3แล้วก็ห้องที่4แล้วก็มีข้างล่างด้วยก็คือ1 2 3 4เห็นไหมคะมองออกยัง เดี๋ยวครูจะให้ดูอีกรอบนะคะดูในพิกัดฉาก3มิติเราก็จะได้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แปดค่ะ
เราก็มีระนาบอยู่3ระนาบเห็นไหมคะระนาบสีขาวๆนี่คือระนาบอะไรคะ
Y
ระนาบอะไร
ระนาบ x y
Y ค่ะ
ระนาบ x y ถูกต้องค่ะสีชมพูระนาบอะไร
Y Z ค่ะ
y z เห็นไหมคะเพราะว่าตัดกันแกน y กับแกน z เนาะและสีเขียวๆตัวนี้คือระนาบอะไรคะ
X
X
X Z
Z ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้นักเรียนดูออกหรือยังว่าระนาบตัวนี้แบ่งพิกัดฉาก3มิติออกเป็นกี่ส่วน
สี่
สี่ส่วน
4อีกแล้ว
แปดค่ะแปด
ส่วนดูดีๆออกเป็นกี่ห้องถามดูออกเป็นกี่บริเวณ
แปดค่ะ
สี่บริเวณแปด
แปดค่ะ
สี่บริเวณ
ค่ะแปด
เอาดีๆเอาดีๆเราจะเห็นว่า
แปด
ค่ะ
ข้างบนระนาบที่สีขาวๆเนี่ยมันมีกี่ห้องนักเรียน1 2 3 4ใช่ไหมคะแล้วก็ข้างล่างด้วยเห็นไหมคะ ข้างล่างของสีขาวๆระนาบขาวๆนี่ก็1 2 3 4ดังนั้นรวมทั้งหมดเป็นกี่บริเวณคะ กี่บริเวณ
แปดค่ะ
8บริเวณนะคะเดี๋ยวครูจะให้พวกเราดูรอบทิศเดี๋ยวให้ดูรอบทิศนะคะอันนี้คือระบบพิกัดฉาก3มิติโดยจะมีระนาบแบ่งบริเวณออกเป็น8บริเวณนะคะพวกเราก็จะเห็นข้างบนข้างล่างแบบนี้นะคะรอบทิศทาง ตอนนี้พวกเราเดินทางมาถึงระนาบรู้จักระนาบเนาะ รู้จักพิกัดฉาก3มิติใช่ไหมคะ
รู้จักค่ะ
โอเค อ่ะ แบ่งระนาบออกเป็น8บริเวณ ซึ่งเราเรียกว่าอะไรคะ เดาสิ เราเรียกว่าอัฒภาคนะคะ อัฒภาค ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร octant octant ถ้าเราแบ่งออกเป็นสี่บริเวณเหมือนที่เป็นแกน x แกน y ตัดกัน เราเรียกว่าจตุรภาค ภาษาอังกฤษก็คือ quadrant ใช่ไหมคะ ที่เราคุ้นเคยกัน แต่อันนี้แบ่งออกเป็น8บริเวณ เราเรียกแต่ละบริเวณนี้ว่าอัฒภาคนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ octant นั่นเองเนาะ อ่ะ ต่อค่ะ ทีนี้เราก็มารู้จักจุดพิกัดนะคะ มารู้จักพิกัดเนี่ยค่ะ พิกัดภาษาอังกฤษก็คือ coordinate นะ coordinate หรือ3สิ่งอันดับเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการที่มีจุดอยู่บนพิกัดฉาก3มิตินั่นเอง ส่วนมากเขาจะมักเขียนจุดและพิกัดกำกับไว้ด้วยกัน โดยเขียนเป็น P X Y Z แบบนี้ พวกเราเคยเจอไหมคู่อันดับ เคยเจอคู่อันดับไหม
เคยค่ะเคย
เดี๋ยวทบทวนให้คู่อันดับ แกน x แกน y 1 2 1 2 สมมติครูจุดตรงนี้ พิกัดตรงนี้คืออะไรคะ
21
21ค่ะ
พิกัดนี้2 1ก็คือค่า x มาฝั่งทาง x เป็น2ใช่ไหม แล้วก็ไปตามแนวแกน y เท่าไหร่คะ1อันนี้เราเรียกว่าคู่อันดับ
หนึ่ง
แต่พอมาเป็นพิกัดฉาก3มิติเราจะเรียกมันว่า3สิ่งอันดับนั่นเอง ทีนี้เรามาดูว่า3สิ่งอันดับของเรานั้น มันคืออะไร เดี๋ยวจะให้ไปดู GeoGebra อีกรอบนะคะ เพื่อความชัดเจน นักเรียนเห็นกล่องนี้ไหมคะ เห็นไหม
เห็นเห็นค่ะ
กล่องนี้นะคะ กล่องนี้เขาเรียกว่าภาพฉาย ภาพฉายในที่นี้คือจุดที่เราสนใจคือจุดอะไรคะ โอ้โห เสียงเพลง จุดที่เราสนใจคือจุดอะไรคะ จุดนี้คือจุดอะไร จุด P
จุดพี
นี้
จุดพีค่ะ
เราสร้างภาพฉายขึ้นเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าค่า x ของเราน่ะ p มันไปชนที่เท่าไหร่ เห็นไหมคะ และค่า y ของเราอ่ะ p มันไปชนที่เท่าไหร่ โดยใช้ภาพฉายตัวนี้นะคะ แล้วก็ค่า z ของเรา p มันไปชนที่เท่าไหร่ นักเรียนลองตอบซิค่า x ของเราจุด p ของเรามันไปตรงกับแกน x ที่เท่าไหร่คะ เป็นอะไร
สามค่ะ
เห็นไหมคะ 3ใครดูแกน x ไม่เป็นแกน x สีอะไร ทบทวนอีกรอบ
สีแดงค่ะ
สีแดงค่ะ
แกน y สีเขียวแล้วก็แกน z สีน้ำเงินนะคะอ่ะทีนี้ p ของเราไปชนที่แกน x ที่เท่าไหร่คะ3ใช่ไหมคะต่อไปไปชนแกน y ที่เท่าไหร่
สามค่ะ
สาม
3แล้วก็ชนแกน z ที่เท่าไหร่คะ
สาม
สามค่ะ
3ดังนั้นเราจึงได้พิกัดนี้มาค่ะเห็นไหมคะพิกัดเนี้ยที่เราเรียกว่า3สิ่งอันดับเนี่ยพิกัดนี้ก็คือ p 333เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือพิกัดที่เกิดขึ้นนะคะ โอเคกลับ มาที่เดิม ทีนี้เขาบอกว่า เมื่อ x นะคะเป็นจำนวนจริงบวกเมื่อกี้เดี๋ยวเราทบทวนย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้พิกัดของเราคือพิกัดอะไรนะ
333ค่ะ
3 3 3
333 ถึง5 p 333นะคะเมื่อกี้ เอานะคะ p 333ของเราเขาบอกว่าถ้า x เป็นจำนวนจริงบวกความหมายก็คือจุด p อยู่ห่างจากระนาบ yz ไปตามแนวแกน x มาทางนี้ค่ะมาทางนี้มาทางบวกเนี่ย มาทางบวกเป็นระยะ x หน่วย แต่ถ้าสมมุติว่า p ของเราเป็น ลบ นั่นหมายความว่ามันไปทางไหนคะ ไปทางที่หนึ่งหรือทางที่สองให้นักเรียนเลือก จะไปทางไหน
ทางที่หนึ่ง
ที่สองค่ะ
ถ้า x ของเราเป็นลบ3ความหมายก็คือมันจะต้องไปทางนี้ใช่ไหมคะทางลบกี่หน่วยคะ
สามค่ะ
3 หน่วยถูกต้องไหมคะ ดังนั้นความหมายที่มันมี absolute แบบนี้มันหมายความว่ามันจะต้องไปสมมุติว่า x ของเราเป็นลบ3สมมุติว่า x ของเราเป็นลบ3ดังนั้นจะไปทางแนว แกน x ของเราที่ค่าสมบูรณ์ลบ3หน่วยนั่นก็คือเท่ากับ3หน่วยนั่นเอง และเมื่อ x เป็น0แสดงว่าถ้า x เป็น0แสดงว่าจุด p จะต้องอยู่จุดใดจุดหนึ่งในนี้ เห็นไหมคะเนี่ย ถ้า x เป็น0แสดงว่าจุด p จะต้องอยู่ในนี้แน่นอนอยู่ตรงระนาบนี้แน่นอนนะคะโอเค ถ้า x เป็น0แสดงว่าจุด p อยู่บนระนาบ yz นะคะ เมื่อ y เป็นจำนวนจริงบวกแสดงว่าสมมุติค่า y ของเราเป็น3แสดงว่ามันจะต้องไปทางไหนคะ ไปทางขวาหรือทางซ้าย
ขวาค่ะ
จุดจะต้องเอียงมาทางขวาใช่ไหมคะกี่หน่วยคะ
สามค่ะ
3หน่วยเก่งมากถ้าสมมุติว่า p ของเราเป็นลบ3จะต้องไปทางไหนคะ
ไปทางซ้าย
ซ้ายค่ะ
จุดมันจะอยู่มาทางซ้ายกี่หน่วย
สามค่ะ
3หน่วยเหมือนกันนะคะอันนี้คือความหมายของมันนะดังนั้นเราก็สามารถตอบตรงนี้ได้ว่าถ้า y เป็น0แสดงว่าจุด p อยู่บนระนาบ xz ใช่ไหมอ่ะกรณีที่ y เป็น0โอ้ตายแล้วอ่ะกรณีที่ y เป็น0คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้นจุด p ของเราจะต้องอยู่บนนี้แน่นอน อันเนี้ยคือ y เป็น0มันจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละจุด p ของเรานะคะ ต่อไปถ้า z ของเราล่ะ z ของเราเป็นบวกแสดงว่าขึ้นข้างบน ไป z หน่วยใช่ไหมคะ แต่ถ้า z ของเราเป็นลบแสดงว่าลงข้างล่าง กี่หน่วยคะ ถ้าสมบูรณ์ z หน่วยใช่ไหมคะ สมมุติ z ของเราเป็น3แสดงว่าขึ้นข้างบนกี่หน่วยคะ
สามค่ะ
หน่วย และ z ของเราเป็นลบ3ล่ะ ไปทางไหน จุด P ของเรา
ลงล่างค่ะ
ลงล่างกี่หน่วยคะ
สามค่ะ
3หน่วยนั่นเอง โอเค อันนี้คือเรื่องของพิกัดนะคะ จบ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่10ตัวอย่างที่10จากรูปจงหาพิกัดของจุด A B C D E F G ดูในนี้อาจจะไม่ชัดเจน เดี๋ยวเราไปดูใน GeoGebra อีกรอบนะคะ หาจุด A จุด B C D E F เนาะโอเค หาจุด A ของเราก่อน นักเรียนลองตอบซิจุด A เป็นอะไร A พิกัดอะไร
สอง
2
2 4 3
2 4 3หลายคนตอบ2 4 3นะคะลองโชว์พิกัดซิตอบถูกไหม2 4 3นะคะ ถูกต้องต่อไปจุด B ล่ะ จุด B
0
0
0 4 3
4 3
0 4 3จริงหรือไม่เช็ค0 4 3จริงหรือไม่ ถูกต้องนะคะจุด C ล่ะ จุด C
0 0 3
0 0 3
0 0 3 0 0 3ถูกต้องค่ะ ต่อไปจุด D ของเรา จุด D ตรงนี้นะ จุด D จุด D พิกัดอะไร
2 0 3
อะไรนะ
2 0 3
230
2
2
X เป็น 2
2 Y เป็น
3
0 0
Y คือแกนสีเขียวนะ
อ้าว
0
ขอโทษค่ะ
Y อยู่ที่0แล้วก็ Z อยู่ที่
3
3สรุปแล้วคือจุด D คือพิกัดอะไรคะ
2 0 3
203 203นะคะ ถูกต้อง ต่อไป D แล้วก็ E จุด E ของเราล่ะ
2 0 0
2 0 0
200เช็คคำตอบ200ถูกต้องนะคะ E แล้วก็ F จุด F เดี๋ยวเอาใหม่อ่ะจุด F มันหมุนเมื่อกี้อ่ะจุด F คือจุดอะไรคะ
240ค่ะ
240เช็คคำตอบ ถูกต้องนะคะ ต่อไปจุดสุดท้ายของเราจุด G ค่ะ จุด G ของเราคือ
004 ค่ะ
ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์
0 0นะ
อ๋อ 040
0อะไรนะ
ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์
040 จริงไหมถูกต้องนะคะ โอเค ตัวอย่างที่10ก็จะประมาณนี้เนาะมีใครยังดูไม่เป็นไหม ดูเป็นไหมพิกัดฉากสามมิติ มีใครยังงงไหมเอ่ย กันต่อมาต่อกันที่ตัวอย่างต่อไปนะ ตัวอย่างที่11ลองดูตัวอย่างที่11สิเขาว่ายังไง เขียนจุด A B C โดยอะไรคะ โดยให้จุด A เป็นพิกัด2 2 -1 B เป็นพิกัด1 -3 2 แล้วก็ C เป็นพิกัด -1 3 3อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะGeoGebra ตัวนี้แสดงตัวอย่างเมื่อกี้เขาบอกว่าให้หาอะไรคะ จุด A จุด B แล้วก็จุด C ใช่ไหมคะ จุด A สังเกตของเราทำไมมันลงมาข้างล่างอลองตอบสิ ทำไมจุดของเรามันลงมาข้างล่าง เพราะอะไร
มันเป็นลบ
เป็นลบ
อะไรเป็นลบ
Z เป็นลบ
Z เป็นลบค่ะ
ค่า z ของเราเป็นลบนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ z ของเราเป็นลบ1ดังนั้นจุดแนวระนาบ x y ลงมาในแนวแกน z เป็น1หน่วยนะคะ ตรงนี้-2 2 -1 และทำไม b มันถึงมาอยู่ฝั่งนี้ล่ะ b อยู่ฝั่งนี้เพราะอะไรคะ นี้
Y เป็นลบค่ะ
แสดงว่าค่า y เป็นลบใช่ไหมคะค่า y เป็นลบ แต่ค่าอะไรคะ ค่า x แล้วก็ค่า z ของเราก็ยังเป็นบวกอยู่ c ล่ะ จุด c ของเรา ค่าอะไรเป็นลบ
ค่าเอ็ก
X ค่ะ X
ค่า x เป็นลบนั่นเองก็คือ-1นะคะ ดูออกไหมนักเรียน
ดูออกค่ะ
อันนี้คือแกนสีแดงคือแกน x เนาะสีเขียวคือแกน y แล้วก็สีน้ำเงินก็คือแกน z มิติ โอเคเนาะอันนี้คือตัวอย่างที่11นะคะ มีใครงงไหม งงไหม ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในลิงก์ที่ครูส่งให้
งงค่ะครู
เปิดได้แล้วค่ะ
เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนี้ให้พวกเราทำตอนนี้เลยนะคะ สามารถปรึกษากันได้ในนี้แหละ สรุปแล้วนะคะ งานของเรามีอะไรบ้างหนึ่งคือใบงานออนไลน์ถูกต้องไหมคะ ใบงานออนไลน์สองคือให้ไปทำอะไร
แบบทดสอบ
แบบฝึกหัด
แบบทดสอบหลังเรียนนะคะ อันที่3ก็คือ ทำแบบประเมินความพึงพอใจ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ในไลน์โอเคไหมคะ โอเคนะคะอาคาบนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันคาบต่อไปค่ะ
ครูขา ครูขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะ
ค่ะ